สวัสดีครับวันนี้มาพบกับนายเอกพาตะลอนครับ วันนี้พามายิงปลาครับ หมายแม่น้ำเดิมนะครับแต่เปลี่ยนที่ครับ ที่ซุ่มนะครับ ก่อนซุ่มตรงนู้นนะครับ ท่อก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงข้ามกับท่อนะครับ นี่มาหมายใหม่ครับ ที่นั่งใหม่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ครับตะกี้ก็ยิง ไปหลายทีมากครับไม่โดนนะครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ ไม่ทันถ่ายนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ปลานิลนะครับ ตะกี้ยิงปลาช่อนก็ไปโดนนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์เล็กครับ เล็กๆครับ ไม่ใหญ่นะครับปลานิล4 นิ้วได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อไปครับว่าจะได้อีกเปล่าครับ ครับผมตัวที่สองนะครับ ปลานิลนะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ4 นิ้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ว่าจะได้อีกหรือเปล่าครับ ครับผม นั่งรอหลายชั่วโมงแล้วครับ ปลายังไม่มาครับ น้ำก็ขุ่นหน่อยๆนะครับ วัวลงมากินน้ำครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไม้ใหม่มาดูครับ มันจะเจอจะได้หรือเปล่าครับ ลองไปไม้ใหม่ดูนะครับ ครับ มาไม้ใหม่ เจอตัวหนึ่งครับ ปลาช่อนนะครับ ยิงแล้วไม่โดนนะครับ สรุปว่าวันนี้ก็ได้แค่2ตัวนะครับ ปลานิล2ตัวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ